กลับมาอีกครั้งกับซีรีส์ตลาดเช้า และที่นี่นะคะ คือถนนเซนต์หลุยส์บอกเลยว่าของกินเยอะมากแล้วคนเยอะมาก ไปดูกันว่าคนเซนต์หลุยส์เนี่ยเขากินอะไรกัน
ตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยมีแต่ของกินของกินแล้วก็ของกิน ทั้งขนมไทยห่อใบตองห่อใหญ่เท่านี้ แต่แค่ สิบ บาทเองนะทุกคน หรือว่าหมูทอดร้านนี้นะคะ ที่คุณลุงเขาแนะนำแบบไม่พักเลยกรอบฉ่ำแนะนำต้องมาโดน แถมเรายังมีไกด์สายถิ่นมาแนะนำนะคะ โจ๊กไม่มีชื่อร้าน นี่มาแบบโคตรคลาสสิกเลยอะทำให้พลอยเห็นภาพร้านโจ๊กสมัยก่อนเลย โจ๊กเขาเนียนละมุนพลอยชอบหมูก้อนมากรสชาติกำลังดี ชามนี้พลอยบอกเลยนะว่าพลอยชอบที่สุดเลย ถือว่าการมาเดินตลาดเช้าที่เซนต์หลุยส์เนี่ยเป็น feel ที่โคตรดี
โอเค ก่อนเข้าไปนะทุกคนฝั่งนี้เนี่ยเขาจะมีของกินอยู่แต่ว่า
อันนี้
หันไปนี่คือเห็นใครปะเห็นใครปะทำไรอะ
อะไรนะ
เปลี่ยนอาชีพ
ถูกต้องเป็นอาชีพเสริม
เป็นอาชีพเสริมไปแล้ว
เป็นอาชีพเสริมไปแล้วเอ้ยเราไปกลับหมูลุงได้ยังไงเนี่ย
ช่วยปิ้งไงช่วยปิ้ง
หมูปิ้งคุณลงสามไม้ยี่สิบไม้ละเจ็ดบาทเท่านั้นทุกคน
คือหมูคุณลุงน่ากินมาก
เป็นหมูหมักแบบหมักเองมีแบบว่าแบ่งแบ่งชั้นเนื้อชั้นมัน
อุ้ย
เออไม่เป็นไร
ให้หนูชิมเลยเหรอ
ชิมได้
ลุงผมยืนตั้งนานไม่ได้ชิมเลย นี่คนสวยมาแป๊บเดียวได้ชิมเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ข้าวเหนียวเลยนะ
ข้าวเหนียวมีครับ
เค็มๆหวานๆแบบเค็มๆหน่อยๆไม่ได้ไหม้เยอะแต่เช้าๆกินหมูแบบนี้กับข้าวเหนียวมันรสมันจะพอดีนะ
แล้วคุณลุงหมักมาแบบนุ่มเลย ลุงจ๋าลุงอยู่ตรงนี้ทุกวันปะคะ
ทุกวันครับ
อืมทุกวันเลย
ลุงขายถึงกี่โมงอะครับ
ก็เดี๋ยวหมดนี่ก็พอแล้วไม่เกินแปดโมงกว่าแปดโมงเก้าโมงเนี่ยเต็มที่เก้าโมงครับ
อืมแปดโมงเก้าโมง
ครับเต็มที่เก้าโมง
นี่ร้านคุณลุงเขาจะอยู่ตรงแยกเก้านะคะ
เปิดทุกวันเปิดทุกวันมากันได้นะครับใครที่มาตลาดเซนต์หลุยส์นี่ช่วยคุณลุงขายของด้วย
ใช่ อืมนี่หนูช่วยปิ้งด้วย
ลุงน่ารัก คุณลุงบอกว่าเพิ่งกลับเองนะลูก <laughs> ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ มาอุดหนุนได้นะ
น่ารัก
มาสักทีเรามาเริ่มเดินเข้าไปฝั่งตลาดเซนต์หลุยส์กันทุกคน เปิดมาที่ร้านแรกนะคะ นี่เคบับหัวหอมตั้งแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามละมีสองแบบนะ มีทั้งไก่ชีสแล้วก็ไม่ใส่ชีส เราก็เลยจัดไส้ไก่ชีสมา นี่ชิ้นใหญ่มาก แล้วแป้งข้างนอกกรอบน่ากิน ให้พี่เจไปเลย
อ่ะแป้งดูกรอบดูกรอบดูกรอบแล้วดูแตกโอ้หอมด้วยอ่ะ
น่ากินอ่ะ
นี่ถ้าผมบ้านอยู่แถวนี้อันนี้คือ
กินทุกวัน
ทุกวันโคตรชอบเลยแบบนี้มีความกรอบมีความเหนียว
อันนี้ชิ้นละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบาท แต่ถ้าเป็นไก่ธรรมดาห้าสิบ นี่
ห้ามแบบเดี๋ยวให้กล้องช่วยเก็บ
ดูดูดูที่พี่เขาทำ
ดูดิชีสสองแผ่นซอสนี่จะใส่พวกแบบมายองเนสซอสมะเขือเทศ
เออแต่ซอสให้จุกด้วย
ให้จุกให้จุก
ไปเดี๋ยวเราให้พี่กินไปเดินไป
ไปงั้นเดี๋ยวไปร้านต่อไปข้างใน
ไปฮะ เดี๋ยวเราไปหาร้านต่อไปกัน หนูจะกินซาลาเปา
เดินเข้ามายังไม่ทันได้ไปไหนเลยทุกคนนี่เจอร้านขนมจีบซาลาเปา
อันนี้ขายยังไงอะคะ ก็มีขนมจีบค่ะขนมจีบสามห้าอร่อยนะ ขนมจีบน่ากิน อันนี้เท่าไหร่อะคะ
เจ็ดสิบบาท
นี่ชุดนี้เจ็ดสิบบาทนะคะ หมูกับกุ้ง
มาแบบร้อนๆเพิ่งขึ้นมาจากเตาเลยเป่าก่อนนะทุกคนมันร้อนมากกินเข้าไปนะคะเนื้อแน่นๆให้หมูมาเน้นๆเลยส่วนกุ้งก็คือมีความเด้งๆขึ้นมานิดนึงนะแต่ว่าทุกคนข้างหลังพลอยเห็นปะน้องฝึกงานแอบดูเรามองเหมือนอยากกินเลยอะ
ยามเช้าใครชอบติ่มซำอันนี้โอเคเลย
ไปกันต่อค่ะ
ไม่ไปแล้วยืนยืนคลองร้าน
ฮะเอาร้านนี้แล้วเหรอ <laughs> ไป
ต่อมานะคะต้องปาท่องโก๋เราแวะซื้อกินตอนเช้าเลยนะเข้ากันจริงๆส่วน texture คือจะคล้ายๆกันนะทั้งเปาทั้งปาท่องโก๋เลยแถมใครที่ชอบตัวเล็กๆกรอบๆนะเขามีถุงเท่านี้โอ้โหกินกันจนเจ็บคอกันไปเลยทุกคน
เดี๋ยวลองกิน
พี่จับได้ไงอะ
ฮะ
ร้อนนะ
อดีตลูกแม่ค้า นี่เป็นไงขิงเบา มาแน่นอน เช้าเช้าอย่างนี้ไม่มีอะไรดีนอกจากหมูทอด
อืม
ขอบคุณคร
ขอบัคุณ
บ
โอ้
ครับโอ้พี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
หมู
หมูทอดจะมีเป็นหมูล้วน
หมูล้วน
สามชั้น
สามชั้น
เชียงไฮ้
เชียงไฮ้
แล้วก็จะเป็นคอหมู
อืม
ส่วนอันนี้จะเป็นข้าวกล่องกล่องละห้าสิบบาท
ผสมไหมสามชั้น
เธอเอาอะไร คอหมู
คอหมู
ผสมกัน
เชียงราย
เราเอาทุกอย่างเลย
เชียงไฮ้เอาเป็นถุงเล็กหรือว่าถุงใหญ่ครับผม
ถุงเล็กไหมเรากินเล่นเรากินเล่น
ถุงเล็กค่ะ
กินจริงๆเลยดีกว่าผมว่า
พี่
เต็มมือเลย
กินจริงๆไม่ได้จริงๆ
อย่างหนึ่งที่เราสัมผัสได้อะคือคนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดอะน่ารัก น่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากๆ อันนี้เป็นคอหมู แต่คอหมูก็คือมันแน่นๆเลยนะ
อืม อร่อยไหม อร่อย
อร่อยเลย
อร่อยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ มาซื้อได้นะคะทุกคน
ขนมไข่ที่เธอชอบด้วย
สูตรโบราณด้วยแปดริ้ว
แปดริ้วด้วย
ขนมไข่ขายยังไงคะ
ของโปรดเธอต้องจัดอยู่แล้ว
สิบสองชิ้นสามสิบบาท หนูเอาถุงนึงได้ไหมคะ อืม แกะเลย อันนี้จะเป็น feel แบบกรอบนอกนุ่มใน
จัดไป เป็นไง
แป้งเขาแบบมีความบางๆกรอบๆถือว่าโอเคเลย
บาง อืมสิบสองชิ้นสามสิบบาท
อืม แวะได้
แวะได้แวะได้ฝากไว้ด้วยปะ
แล้วเดินมาสักพักนะคะ สะดุดตากับสิ่งนี้มาก จ้อปูดูไม้ดิโคตรใหญ่ให้มาอย่างเยอะเลยในราคาแค่ สามสิบห้า บาทนะทุกคนแต่ว่าได้ถึง เจ็ด ลูกเลย ราคานี้จริงๆนะไม่พูดเล่น ส่วนเนื้อนะคะ มันไม่ได้ออกปูจ๋าขนาดนั้นนะมันจะเป็น feel แบบปูอัดมากกว่า
หนึ่งสองสาม
แต่ไม่แย่นะ ใครที่ชอบกินปูอัดเนี่ยต้องลองเลย
พูดไม่ได้ร้อน
เอาง่ายๆว่าถ้าซื้อมาถ่ายรูปอย่างเงี้ยตลาดเช้าอ่ะ
อุ้ยอะไรอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะได้ยอดนะได้ยอดไลค์แล้วอย่างน้อยร้านนี้
มาต่อที่วังหลัง เอ้ย ไม่ใช่ เซนต์หลุยส์นี่แหละ แต่ว่าเขามีร้านหมูทอดวังหลังด้วยนะทุกคน ใครที่เคยกินหมูทอดฉ่ำๆ เนื้อนิ่มๆ นี่ไม่ต้องไปวังหลังแล้วมากินที่นี่ก็ได้ นี่พี่เจกินแล้วบอกว่าไง
ตัวหมูเนี่ยมันจะนุ่มจนขนาดแบบว่าซอสเนี่ยซึมเข้าไปข้างใน
แต่พลอยว่านะซื้อข้าวเหนียวมากินคู่กันน่าจะดีไปอีกแบบ
เราเดินทางกันต่อนะ
ค่ะ
ร้านนี้ร้านนี้มูมิมากทุกคนขนมไทยในใบตองชิ้นมาแบบพอดีคำเลยนะ น่ารักขนาดนี้ขอแวะกินสักนิดหนึ่ง
ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่าอันนี้สิบบาทค่ะขนมชิ้นยี่สิบค่ะ
อันนี้ห่อห่อละสิบบาท
สิบ อันนี้ยี่สิบ
นี่มีเป็นเผือกด้วย
เป็นเพื่อน
เผือกกะทิ
อ่า
แต่ความน่ารักคือคุณป้าเขาจะห่อแบบว่าทุกทุกอันเลยอ่ะ
ผมเอาหน้ากุ้งสังขยาหน้ากุ้งนี่ของของมักผมเลยเอาสิ
ฮะ หนูอยากลองอันเนี้ย มะพร้าว
กุ้งกับอะไรคะ
มะพร้าวค่ะ
ใส่ถุงก็ได้นะ
บ้า
เออกลัวกล้องเหรอ
เราให้รสชาติกำลังพอดิบพอดี
อันเนี้ยตรงมะพร้าวอ่ะต้องกินคู่กับข้าวเหนียว
ใช่
อืม
แต่ร้านนี้ให้ให้เป็นอีกร้านหนึ่งที่เราชอบมากเลยนะเรารู้สึกว่าราคาแพคเกจจิ้งและรสชาติที่ได้มาคือคุ้มค่ามากๆ
จริงแล้วทำไมหนูต้องยืนอย่างนี้เนี่ย
พิงพิงสักพักล่มหล่นเลยนะเธอโอเคฝากร้านไว้ด้วยคุณป้าขายทุกวันไหมครับ
ค่ะป้าจะมาเฉพาะวันอังคารค่ะ
มากันได้ร้านขนมไทยเดินมาอยู่ท้ายซอยเลย
อืม
จริงๆข้างในอ่ะมันจะไม่มีอะไรละแต่มีเจ้าถิ่นแนะนำโจ๊กปากซอย
เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปปากซอยนะคะเขาบอกว่ามีร้านโจ๊กที่เป็นแบบว่าเจ้าถิ่นแนะนำมาไป
ใช่โจ๊กเจ้าถิ่นประเด็นคือเราเดินผ่านพี่คนนี้ทุกคนแล้วเขาบอกว่ามีร้านโจ๊กในตำนานแอบอยู่ โปรดิวเราก็เลยออกตามหาให้เจอ คือหน้าตาร้านเขาแบบโอสคูมาก feel ตำนานของจริง แล้วคุณลุงยืนขายแบบโคตรเท่เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้เลยได้ไหม
ตั้งนี้ได้หรือเปล่าฮะ
ได้ได้ได้
สำคัญว่าคุณนั่งได้หรือเปล่า
ได้ครับ
ได้ค่ะ
เพราะไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งโตแล้วอ่ะ
โอ้ย
อ๋อครับ
สมัยก่อนนะเขาห้ามตั้งนะตอนตอนก่อนนู่นนะ
อ๋อ
อืม
เราก็เลยไม่ตั้งแล้วก็ขี้เกียจเลย
อ๋อ ก็คือตอนนี้ขายแบบกลับบ้านอย่างเดียวใช่ไหมคะ
เออเดี๋ยว
อุ้ย
ลุง
เป็น
เท่มาก
ถุงเทมาก
ใช่วิธีการทำคือแบบว่า
แบบโบราณ
อ๋อ เป็นวิธีการมัดแบบเท่มาก
เออใช่ไหม
อุ้ย
คลาสสิกมากแบบเท่เลยอ่ะ
พี่กินประจำไหมคะ
ประจำ
คุณลุงเปิดมานานหรือยังคะ
พูดยังไงดีอ่ะ ไม่ใช่ว่าปวดนะนี่พ่อผมนะเนี่ยรุ่นรุ่นนี้ก็ของพ่อผมอ่ะ
รถอันนี้ใช่ไหมคะ
นั่นแหละ
รถคลาสสิกมาก
รถนี่อายุมากกว่าเราอีกอะ <laughs> มากกว่าเราหลาย
มากกว่านั้น
มากกว่าคนขายด้วย
มากกว่าคนขายด้วย
อืม
พูดตรงๆเลยนะ
โอ้ แล้วตอนตอนคุณลุง
ขายที่เส
คุณลุงขายสมัยก่อนราคาเท่าไหร่
ไม่ได้บาทกว่าได้เองนะ
บาท
บาท
บาทห้าสิบ
กว่า
กว่า แล้วตอนนี้อยู่ราคาเท่าไหร่อะคะ
หรือบาท ฮะ
ตอนนี้เท่าไหร่อะคะ
นี่เหรอสามสิบสามสิบ
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบไม่มีไข่
ไม่ไข่
ไม่ไข่ถูกอยู่เลยนะ
ไม่แพง
ลูกค้าเยอะมากเดี๋ยวให้คุณลุงเขาเคลียร์ลูกค้ากันก่อน
อ่ะเราไปนั่งรอตรงนี้ก่อน
ค่ะ โอ้โห น่ารัก
ได้มาแล้วเป็น Exclusive เจ้าเดียวที่ที่นั่งกินตรงข้ามร้านลุงนะ
คือปกติอ่ะเขาไม่ได้แบบว่าขายให้นั่งกินตรงนี้นะคะเขาจะให้แบบซื้อกลับบ้านแล้วความชอบความแบบคลาสสิกของการมัดถุงอ่ะการมัดถุงคือใช้เชือกฟางในการมัดถุงไม่ใช่หนังยาง
แล้วก็สามสิบบาทได้เยอะมาก
อันนี้สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทเพราะเขามีไข่เข้ามาแต่เขาคือได้เยอะจริงๆ
พอเพิ่มไข่ หูแล้วหมูก้อนเบลอ
เฮ้ย
อืมอร่อย
ร้อนๆนี่คือสดชื่นมาก
หมูสับคือเขาปรุงมาแบบเค็มๆอ่อนๆอืม
โจ๊กโบราณเวลาได้กินหรือว่าโจ๊กร้านตอนเด็กๆอ่ะถ้าจำความได้คือ texture ข้าว กับรสชาติอ่ะ จะดูธรรมดาธรรมดาแต่ แต่ร้านโจ๊กหลายๆร้านเดี๋ยวนี้หาหาแบบนี้ไม่ค่อยได้
หากินยากอืม
มันจะมีข้าวจากเขาจะมีความหนืดๆนุ่มคอ
อันเนี้ย
รสชาติกลาง
คือเห็นว่ามีความข้นใช่ปะ
ๆใช่ป่ะ
แต่ว่ากินแล้วมันไม่หนืดคออ่ะ
มันลื่น
อืม
เออแต่เวลาสัมผัสเราตักมันจะรู้สึกหนืดแต่เวลากินมันจะลื่นแล้วมันก็นุ่มมากๆ
แต่หนูชอบอะไรรู้ปะ ชอบตัวหมูเขาคือนุ่มมาก
ร้านโจ๊กสมัยใหม่มันจะเป็นแบบต้มมาหมูมาเลยไข่ก็จะลวกมาแล้วเบอร์หนึ่งแต่เนี้ยคือทุกอย่างคือสดใหม่ทั้งหมูทั้งไข่ลงใหม่หมดเลย
อืม คือเขาค่อยๆทำอ่ะจนแบบว่าหมูเพราะไม่ได้ต้มนานใช่ปะมันเลยทำให้แบบความสุกมันกำลังพอดี เออเป็นการตบท้ายร้านสุดท้ายที่ feel ดีมากคุณลุงค่ะมีชื่อร้านไหมเอ่ย ชื่อร้าน ไม่มีใช่ไหม ตำนานไม่มีชื่อ นี่
เป็นร้านคุณ คุณลุงร้านอ่าโจ๊กรถเขียว
อ่ะก็สามารถมากินกันได้นะคะ ร้านคุณลุงเขาไม่มีชื่อ ก็เข้ามาซอยฝั่งตรงข้ามเซเว่นนะคะทุกคนก็ร้านเขาเปิดประมาณหกโมงกว่า ไปจนถึงประมาณสิบโมงของก็ใกล้จะหมดแล้วมาซื้อได้เลย
ใช่
ดี feel ดีแบบ
หิ้วถุงกลับบ้านอ่ะ
ราคาสามสิบบาทใส่ไข่สามห้าแล้วก็ย้ำอีกทีว่ามีกลับบ้านอย่างเดียว
ใช่
แต่ว่าของเราเป็นแบบว่าขอนิดนึง
ใช่
มามามาเรามาสรุปตลาดเช้าเซนต์หลุยส์กันทุกคน ของกินส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบไม่ได้ว้าวมากนะ แต่คือของที่ตลาดเช้าต้องมี แล้วคนที่นี่บอกเลยว่าเป็นกันเองมากๆ หัวเราะเก่ง แถมแท็กมือกันด้วยนี่ และมีร้านลับอย่างโจ๊ก โอ้โห อันนี้คุ้มมากที่เจอ ถ้าใครตื่นเช้าๆมานะแล้วหิวเนี่ย เราแนะนำอีกที่เลย ตลาดเช้าเซนต์หลุยส์
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ